สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนูเบิ้ลข้าวกัน หมู3ชั้นผัดกะปิ เมนูนี้ไม่เบิ้ลข้าวให้รู้กันไป วันนี้เราใช้หมู3ชั้นทั้งหมด 600 กรัม แล้วก็เอามาหั่นให้พอดีคำแบบนี้ เสร็จแล้วก็พักไว้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมาทำขั้นตอนต่อไปกัน อ่ะรากผักชีครับ 1 ช้อนโต๊ะโขลกให้ละเอียดเลย จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียม 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกจินดาความเผ็ดตามชอบเลยนะครับ จากนั้นโขลกทุกอย่างให้เข้ากัน อ่ะได้ละพักไปแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะมารวนหมู3ชั้นกับน้ำเปล่าสักหน่อยนะครับ เราจะรวนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะแห้ง แล้วมีน้ำมันหมูออกมานะ ตอนนี้น้ำก็แห้งหมดแล้ว หลังจากนี้น้ำมันเขาก็จะเริ่มออกมาเรื่อยๆนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าน้ำมันมันกระเด็นใส่อ่ะก็ให้เติมน้ำลงไปเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ให้รวนต่อไปจนกว่าน้ำจะแห้ง ตอนนี้หมูสุกเรียบร้อยละน้ำมันออกมาเยอะเลย เราก็จะตักน้ำมันหมูเก็บไว้ใช้ต่อ เราชอบเอาน้ำมันหมูไปผัดกับข้าว เพราะว่ากลิ่นเขาหอมดี มาขั้นตอนนี้หมูสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ชอบกินหมูสามชั้นแบบนุ่มๆเด้งๆก็ตักขึ้นได้เลยนะครับ แต่เราชอบแบบกรอบๆ ฉะนั้นเราจะไล่น้ำมันออกไปเรื่อยๆจนกว่าหมูเขาจะมีความกรอบหน่อยๆเนี่ยครับสีเข้มแบบนี้ใช้ได้ละ ทีนี้เราก็จะเอาพริกกระเทียมที่โขลกไว้นะครับลงไปผัดกับหมู ทีนี้ก็ใส่กะปิลงไป 1 ช้อนโต๊ะที่เห็นเหลวๆแบบนี้คือเราเอาไปละลายน้ำก่อนนะครับ แล้วทีนี้ก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ผัดให้น้ำตาลละลายเลย ถ้าใครชอบกินหมูผัดกะปิแบบฉ่ำๆก็เติมน้ำเปล่าลงไปได้นะครับ ทีนี้เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ แต่ชิมรสชาติก่อนนะ แล้วค่อยเติมน้ำปลาลงไป เราจะปรุงให้เขามีความเค็มนำนะครับ แล้วก็หวานตาม อ่ะผัดให้เข้ากันเลย ต่อไปเราก็จะใส่หอมแดงซอย ตะไคร้ซอย แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ล่ะทีนี้ก็ปิดท้ายด้วยพริกกับใบมะกรูดฉีก ปริมาณตามชอบได้เลยนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หมูสามชั้นผัดกะปิ รสชาติเค็มนิดๆ หวานหน่อยๆ แล้วกินกับข้าวสวยร้อนๆนะกลมกล่อมมากๆ ที่สำคัญกลิ่นกะปิหอมสุดๆเลย เอาละครับ ถ้าใครชอบเมนูนี้ก็ลองทำกันได้เลยนะ อย่าลืมหุงข้าวไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่างานนี้มีเบิ้ลข้าวแน่นอน